โอเคครับผมวันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่านะครับผมเรื่องก็มีอยู่ว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งจับได้ว่าเมียตัวเองเล่นชู้นะครับผมเรื่องจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม ก็คือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเศรษฐีเนี่ยได้ขับรถไปขับรถไปขับรถออกจากบ้านนะบ้านหลังใหญ่เลยขับรถไปเพื่อพอขับได้ไปสักพักเนี่ยก็เลยตะเอะใจขึ้นว่าเอ้ยวันนี้เมียไม่ได้ไปทำงานนี่หว่าก็เลยแบบอยากจะโทรหาเมียหน่อยว่าเมียทำอะไรอยู่ครับผมพอโทรไป ตืดตืดตืดพอได้จับโทรศัพท์ทีคนรับใช้รับพอคนรับใช้รับถามฮัลโหลคะ เศรษฐีงงเลย ฮัลโหลนั่นใครอ่ะ คนรับใช้บอกแจ๋วเองค่ะ แล้วเศรษฐีก็ตอบกลับเลยว่าเอ้าแล้วคุณผู้หญิงไปไหนล่ะแจ๋วก็บอกมาว่า ตอนนี้คุณผู้ชายคะตอนนี้คุณผู้หญิงอะเล่นชู้คนขับรถอยู่ค่ะ พอได้จังหวะนั้นแหละก็คุณผู้ชายบอกเลยว่านี่แจ๋วไปหยิบปืนใต้เก๊มาแล้วยิงมันทั้งสองคนให้ตายเลย แล้วพอได้โอกาสยิงปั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 งปุ๊บ พอได้ยินเสียงปืนนะคะแจ๋วโทรกลับมาเลยว่า คุณผู้ชายคะตอนนี้ยิงทั้งสองคนเสร็จแล้วค่ะ ปุ๊บคุณผู้ชายบอก แจ๋วใจเย็นๆนะสิ่งที่แกต้องทำก็คือ เอาศพทั้งสองคนไปไว้ที่หน้าสระน้ำแจ๋วงงเลยแจ๋วฮะคุณผู้ชายที่บ้านเราไม่มีสระน้ำนะคะ คุณผู้ชายนึกขึ้นได้อ๋อ สงสัยโทรผิดขอโทษครับ